ที่ลินได้ข้อความบ้าๆนั่นนะคะลินมองพี่พัดไม่เหมือนเดิมอีกเลยค่ะลุง ลุงช่วยเร่งหาที่มาของข้อความนั้นให้ลินได้ไหมคะ ถ้าลินรู้ว่าใครเป็นคนส่ง ลินจะได้รู้ว่าลินต้องทำยังไงต่อ
พี่ไม่อยากให้รินเขาต้องเสียใจมากไปกว่านี้
พี่พักก็น่าจะรู้นี่คะ ไม่มีอะไรที่แพรทำไม่ได้
ถ้าอยากรักเขาไม่ต้องมารักกันเลยเข้าใจไหม อยากจะมีใครก็เชิญมีไป ไม่ต้องมาแค่
ละคร VIP รักซ่อนชู้ดูสดและดูย้อนหลังออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
คนรักร่วมกัน รบกวนเข้าใจสมัย จะยังหลายใจจะไม่มีคำว่าเรา No, no, no.